อันนี้ก็พามาเบิ่ง เพิ่นว่ามีรูพญานาคครับ แอดก็เลย พามาเบิ่งเนาะ ก็มาเบิ่งวัดเพิ่นโอ้วัดเพิ่นงามครับ โบสถ์เพิ่นก็งามครับเนาะเบิ่งเอา มาชมไปนำกันครับ
แสงเลยบ่ครับ
แสงเลย มันก็เลยแตก
แสงออกมาเพิ่นก็เลยมาเบิ่งมันก็เลยเป็น
แตกมันเลยสร้างเรียกว่า มา ล้อมไว้ย่านคนเอาขยะลงประมาณนั้น
ค่ะ
มีผู้ใดฝันเกี่ยวก่อนหน้าบ่ครับ
สงสัยเป็นเพิ่นก็จะหมดงานบ่รู้
โอ้พระอาจารย์เจ้าอาวาสเพิ่นอาจจะฝันเกี่ยวอยู่ดีเนาะ
เพิ่นก็เลยแปลกใจ
ไปค่ะไปเบิ่ง
อันผมเขียนป้ายไว้ห้างต่อใหญ่เลยครับเรื่องนั้น
จ้ะ
โอ้ระวังต่อเลยพี่น้อง
เพราะว่าผมเขียนอันนี้ผมเขียนป้ายบอกไว้ว่า ครับ อะไร แต่ยังคือบ่มาทำความสะอาดเนี่ยคือให้สร้างเขารับบทหนักมามัน
ไปต้นบักม่วงระวังต่อ
โอ้โห ไม่ดูแลกันเลย
พอป้า
เขียนไว้อยู่น่ะ
เราเป็นสร้างมาเฮ็ดอยู่นี่แหละค่ะในวัดนี่
สร้างวัดกฎหมายเฉยเลย
ลูกพญานาคค่ะเดี๋ยวเขาไปเบิ่งนะคะ
เพิ่งจะเกิดได้ขึ้นได้จักประมาณจักอาทิตย์หนึงเนาะ
เพิ่งจะเกิดดิ
เข้าไปใกล้นี่อันตรายเลยที่บ่จะว่าบ่ควรเข้าไป
คาดว่า เป็นความเชื่อเด้อค่ะเด้อคาดว่าจะเป็นลูก
ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
อันนี้ก็คือความเชื่อนะคะ
วันที่12
ค่ะ
เดือน
เป็นวันที่ใดก่อน
12เดือน9
วันที่
63ครับ
โอ้ไม่นี่แหละตัวนะวันที่12มื้อนี้ก็วันที่15โอ้แม่ละ15เนาะ
15ค่ะมื้ออื่น16
ได้2-3วันผ่านก่อน
โอ้คุณหัวเรา มันมัดแล้วมันมัด
เพิ่นเห็นรูปเพิ่นย่านคนเอาขยะลงไปเพิ่นก็เลยให้นั่นผู้เพิ่นเฮ็ดนั่นน่ะ
โอ้เพิ่นเห็นหูเพิ่นก็เลย
เพิ่นย่านคนเอาขยะเอาหยังถิ่มลงไป
วันที่12เดือนกันยายน2563นะคะนี่เพิ่นก็ เห็นเป็นรูปโบอยู่ตรงนี้เลยมาก กลางมะกอ แผ่นล้อมไว้นะคะ
ไปเบิ่งไกลๆเนาะ
ส่องดูนะคะ
ลองเบิ่งดู เห็นหยังบ่
ยัง
โอ้ย พี่น้องรูลึกด้วย
โอ้โหเลยเนาะ นี่ค่ะ
เจ็บเช่นเดียวสิวันลงไปเนี่ยเอาว่ากัน
โอ้โห หูเกี่ยงดีเนาะ
หูเนาะโอ้
เดี๋ยวเฮาเบิ่งรูเพิ่นแล้วเฮาก็ค่อยไป หอนะครับ หอที่เห็นนั่น อยู่ข้างๆไอ้ สร้างนะครับเดี๋ยวค่อยไปส่องเบิ่ง จอมปลวกคล้ายพญานาคอีกทีหนึง ออกจากนี้นะครับ
จอมปลวก คล้ายพญานาค คือหัว เศียรหัวพญานาคนี่ล่ะ
บริเวณนี้ก็เป็น
ก็มีคน มา ถูกจุดธูปจุดเทียนขอพรเด้อครับเด้อ
ลอยมาก
เห็นแสงอยู่ในบริเวณนี้ล่ะอาจารย์ว่า เห็นแสงในบริเวณ
ดูแลอยู่ในวัด
ต่อแล้วยามมื้อเช้าเพิ่นย่างไปเบิ่งก็เห็นรูยังอยู่ เห็นเป็นรู ผู้คนตัวอยู่นี่แหละครับ นี่นะครับ
เบิ่งอันนี้เราเห็นเป็นตัวเลขเห็นตัวเลขบ่ครับ
เห็นนี่ล่ะพวกเขาไทย
เห็นตัวใดล่ะครับ
นี่นะครับ
345กับ245ประมาณนั้นแหละเขาเจ้าได้รู้กันนี่ น้องก็ได้
345กับ245คุณเนี่ยเราเห็น
ครับ ลองเสียงเบิ่งหั่นละ
345
กับ345
345กับ245เนาะ
มาปวดมาผายเฮาทาเลยไม่มา
ก็ตาไผตามันเนาะ
ครับผม
เห็นตัวเลขอยู่ไสกว่าค่ะ ได้อยู่ไส
อันเพิ่นได้ย้อนเงาไม้นั่นแหม
โอ้นี่บ่อีต้น
เงาไม้ย่างนั่นแหม
เงาไม้
ทายอยู่ฮู้ก็บ่ได้บัดสิได้มาได้อยู่เงาย่างนั่นน่ะ
ติ
โอ้ได้อยู่เอาย่าง
พระเจ้าผู้ไทยผมก็เป็นผู้ก่ออยู่นี่เนาะเขา คุ้มทายอยู่หั่นล่ะ
จ้ะเห็นตัวใดบัดนี้
โอ้พ่อได้แล้วโอ้ออกเสียงข่าวด้วยว่าแกว่า
จ้ะ
ไหนไม่พอเบิ่งนำนี่ซั่น มันได้2 2 2 4 5อีได้อยู่ปากฮู้ได้3 4 5
นั่นเป็นเลขตัวเดียวกันคิดแต่ตัวหน้า
ต้นนากับแต้มเดียว
4 5กับ3
245กับ345เนาะถ้ามีโชคมีลาภเนาะพ่อเนาะ
ดวงมันเขาคือกันว่าล่ะ
จ้ะ
แล้วคนหมู่เขาถือเรื่องเจ้าของบ่ถือครับ
จ้ะแม่นแม่น
ดวงมันก็ได้
ครับก็มาชมวัดเพิ่นครับ เพิ่นสร้างโบสถ์งามครับเนาะ ครับก็
เย็นเยือกเลยเนาะ
มาชมเบิ่งต้นไทรใหญ่ครับ
ก็จะเป็นห้วยหลวงนะคะ เป็น
ต้นไทรเก่าแก่มาก
จะตั้งอยู่กับทางห้วยหลวง
มาขอพรนะครับเด้อมาขอพร ต้นไทรใหญ่ครับ
ผู้ใดที่เขามารับชมรับฟังนะคะ
จักน้ำเลยตอนนั้นเนาะกับหลวงเลย
ขอพรนะคะ หลายร้อยปีเลยค่ะ ที่ของผู้การ
ขอให้ FC ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ก็
ด้วยอยู่ดีมีแห้งอยู่ดี
ขอให้มีโชคมีลาภนำกันนะครับเด้อขอให้สุขๆมั่นๆทุกผู้ทุกคน
เงิน สิบล้านร้อยล้านหมื่นล้านนะคะ ขอให้โชคดีในวันที่
ศาล
16
ปู่ย่า
ใกล้แล้วค่ะ
เป็นศาลต้นไทร ร่มรื่น เย็นเยือกเลยค่ะท่านผู้ชมเข้ามา บริเวณนี้ปกคลุมไปหมดเลยค่ะคุณแอดมินจะ
อีก
ไปที่จะไป
ฝั่งหนึ่งเพิ่นก็ เป็น สระน้ำเนาะ
เย็นเย็น มาหา
สาธุสาธุเด้อโอ้ยมื้อนี้ลูกหลานเจี๊ยบ165 Channel พา FC มากราบ ขอบารมี ให้ลูกหลานที่เขามารับชมรับฟัง ได้โชคได้ลาภได้เงินแสนเงินล้านเขามาทุกทิศทุกทางเด้อปู่เอ้ย มาขอบารมีที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ อยู่ณที่นี้ค่ะ
หลายปีเป็น20 30 ปี
FC รวยรวยรวยมีโชค
ผู้เพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นก็ได้นำเอา น้ำมาถวายครับเอามา
นี่ก็จบแค่นี้แล้ว
มีชุดไทยมาไหว้ครับมามีชุดไทยมาไหว้
นี่ก็ทีมงาน YouTube มานำกันนะคะ มหาเฮงกับเจี๊ยบ Channel
ครับ
165 Channel ฝาก
165 Channel นะคะทีมงานของเฮา
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะพี่น้องชาว YouTube เฮา หาโชคหาลาภไปฝาก พี่น้อง FC ว่ามองได้ดีมองได้เด็ดมองได้ดังไปค่ะ
<laughs> เราไปได้ทุกที่ โอ้อลังการครับต้นไทร ก็ รับชมรับฟังนะครับเด้อให้ เบิ่งภาพบรรยากาศครับสวยสดงดงามครับ ผู้ใดอยากแวะเวียนเข้ามาขอโชคขอลาภขอบารมี อยู่วัดป่า
หน้าไผ่ หน้าไผ่
เบิ่งไปเรื่อยๆครับเบิ่งไปเรื่อยๆ เข้ามานี่เย็นครับเย็น สิจัก100 ปีแล้วครับต้นไทรต้นนี้เนาะ
มันก็บ่ให้เขามา แต่ว่าบ่เขามาหาอีก บ่ได้เขามาอีก
มาจุดธูปขอพรนะครับเด้อ
แต่คันได้โชคได้ลาภเลยจะมาอีกแล้วเฮาแม่ เป๊ะนี่เขาก็มาโดดตัวบัดนี้ มาลำสวยๆโลด ใส่ชุดลำสวยๆไปแล้วให้
คันโชคคันหมานบ่ครับ
ตามโตตรงโต๊ะ
<laughs>
ใส่ชุดสวยๆมาลำถวายเลย กันตัวมีปัจจัยมันก็มีน้อยยาง
ครับเพิ่นก็มาจุดธูปจุดเทียนขอพรครับ
เป็นยังเลยค่ะ
ผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานเนาะ
ผู้ใดมาก็หวังแต่ ก็ได้สร้างกินสร้างทานเนาะ กินแม่จ้าแม่ใส่แม่
อันนี้ก็ปู่ อนันตนาคราชครับ
จอมปลวกก็สิมีแต่ขึ้นเจ้าพ่อก็มีแม่ แต่ว่าจอมปลวกที่เฮาเห็นนี่แปลกเป็นคือหัวพญานาคซึ่งจอมปลวกนี่นะครับอยู่ใต้ศาล จอมปลวกนี่อยู่ใต้ศาลปู่อนันตนาคราชนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวผมโอ้สินับบาทนับใบบอกคือหลายถึง นับลงโลกเป็นเลขเป็นหวยบ่นี่ แต่เรียกปู่ก็ในโชคให้ลาภเนี่ย สายพญานาคเพิ่นให้โชคให้ลาภ เอานะ เอาจังซี่แบ่งเครื่องกันอยู่นี่ปาจีนับจะฟังพี่มาพี่เจ้านับฟัง
นี่ก็เป็น
ไปเบิ่งจอมปลวกคล้ายพญานาคนำกันครับ
ปู่อนันตนาคราชนะครับเด้อ
จอมปลวกคล้ายพญานาค ใต้ดินแดน
8 9 10 2 3
ณที่วัด ป่าบ้านไผ่
มาชมบารมีเพิ่นนำกันครับ เป็นศักดิ์สิทธิ์เนาะครับเนาะ
จักอัน
13 14 15 16 17 18 19 20 21
ขออนุญาตเด้อปู่
โผล่ขึ้นมาตาม
22น่ะเดี๋ยวไปเบิ่งสังกันบัดนี้ตั้งตุนเป็นใด
คล้ายพญานาคคล้ายหงอนพญานาค
โอ้ยเนาะเน็ตกระไรคือมาขี่ไล่ข้างเนี้ยแท้เน็ตผู้ขา
เห็นตัวใดเห็นนั่นจักนอแล้วคุณแม่เห็นจักหงอนแล้ว
24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38
ครับมาเบิ่งไปนำกันนะครับเนาะ
39 40 41 42 43
เอาให้พี่เอ็มเราเป็นผู้นับ
พี่เอ็มนับ
เอาเบิ่งนำกันพี่น้อง
44 45 46 47
8
แปด
48 48ครับ
เป็นชัดๆ
48
48ครับ
ฟังดีๆนะครับพี่น้อง48
48ครับ
เอ็มชาแนลนับแล้วได้48
48หัวครับ48หัว
48 หัว 48 หัว
โอ้สาธุเด้
ครับพ่อแม่พี่น้อง
อ
48นะคะ เอา
สวย
ใกล้
เลข
มากเลย
58 อยู่
ผู้ที่ปะขาวบอกครับบางหนึ่งรวดผู้ที่
งามเลยเนาะ งามคักเนาะ
จอมปลวกเป็นหงอนพญานาคเนาะครับเนาะ
ปะขาวได้ 185 ครับ 158
มาตรงปลายดูชัดๆค่ะท่านผู้ชม
ใกล้เคียงใกล้เคียง
เพิ่นนับได้
ใกล้เคียง
48หงอนเนาะครับเนาะ
นับหัวพญานาคนี่ บางหนึ่งนี่ครับนับหัวพญานาคที่เป็น
815 เลข ที่ปะขาว
จ้า
หงอนเป็น
ปลายงอนแต่ละปลายนะคะ
ร่วมปวกนะครับแต่ว่าขึ้นมาเป็นหัวพญานาค
มาชมบารมีเพิ่นครับไปนำกันเนาะ
นับได้ทั้งหมดนี่
เป็นสิ่งอัศจรรย์เนาะครับเนาะ
48หัวครับ
ดูสิคะท่านผู้ชมแปลกไหมคะ
แปลกนี่แปลกมากเลย
เอานับซอยกัน
ปลายงอนเนี่ย
นับแล้วไปเนาะ
ลองดูมีตัวเลขเด็ดบ่
ได้48นะครับ
ตัวไหนคะท่านผู้ชม
ตาดีๆอาจจะได้นะครับ
ตาดีได้นะคะ
นี่คือ
ครับก็มาชมไปนำกันครับ
หงอนพญานาคอยู่ใต้ศาลปู่อนันตนาคราช
ตาดีได้
ดูชัดๆนะคะ
นะครับ
เออเบิ่งลูก
จอมปลวกเป็นหงอนออกมาครับอยู่ใต้ศาลปู่เนาะ
แปลกบ่เจ้าว่า
ก็จะเป็นรูจอมปลวกเนาะ
เลขผู้ชีพขาวได้ 185ครับ185ครับ
815
815 158นี่นะเพิ่น
ปลาย
แม่นแม่น
ปลายจอมปลวก
6ประตูเลย
6ประตูด้วยครับ แต่ว่าเพิ่นให้2 ตัวเป็น 53
ยักบ่ได้สังเกตเลย
ก็
ด้วยพ่อแม่พี่น้องเด้อ
มาชมไปนำกันนะครับเด้อ
เลขจอมปลวกอยู่ใต้ศาลปู่อนันตนาคราชนี่48ครับพ่อแม่พี่น้อง48หัว
48หัวเนาะค่ะเพิ่นนับมาให้แล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ 48หัวครับ
ไม่ยัง
มาเบิ่งไล่สดผม
ครับกับเบิ่งมาชมบารมีเพิ่นแบบ
เดี๋ยวจังไดเดี๋ยวผมสิพาพ่อแม่พี่น้องไป
ชมไปนำกันเนาะ
เบิ่งข้าง อันนั้นอีกที่หนึ่งนะครับไล่สดครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง ทั้งหูพญานาคที่เพิ่น เห็นรูพญานาคนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆกัน นะครับ ผู้ใดมีโอกาสไกลไปไกลมากก็อย่าลืมมาขอพรบารมีเด้อครับมาแวะเบิ่งดูปู่ อนันตนาคราช ปู่พญานาคนะครับ
ครับมารับชมรับฟังไปนำกันครับ
ขณะนี้คนกำลังฮือฮาแตกตื่น ฮือฮาแตกตื่นส่อง จอมปลวกคล้ายพญานาค
เด้อปู่เด้ออย่า
ที่วัด
พระอาจารย์เลื่อนหรอ
เบิ่งดูค่ะเบิ่งลักษณะเบิ่งข้างนี้ หัวแหลมคือพญานาค
ขอโชคขอลาภพระอาจารย์ว่า
สาธุสาธุขอโชคขอลาภจากปู่นะคะปู่อนันตนาคราชใส่สารปู อนันตนาคราชนะคะ
วัดตาดบ่ตาดวัดดุงบ่ เพิ่นก็เลยว่าเห็นงาน เขามาเล่นน้ำว่าซั่นเขามาเล่นน้ำก็เลยว่า มาส่งเบิ่งแนวซั่นเลยมาส่งเบิ่ง มาส่งเบิ่งก็เลยว่าเพิ่นเชิญจากผู้นั่นล่ะ ผู้อยู่ที่อาจารย์เฮ็ดไว้ แล้วเพิ่นมา เฮ็ดพิธีอยู่ที่ ส่ง เพิ่นว่าเป็น ปู่นาโคผู้เพิ่นบวชบ่ได้ล่ะ ก็ว่าเพิ่นว่าเนาะ ว่าตามเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นนั่นล่ะ ว่าอยากได้ฟ้อนเด้ว่าซั่นนะเพิ่นก็มนต์อาจารย์ไป จุดธูปกล่าวบอกนะเลยไปกล่าว เปิดให้เพิ่น ว่าจะคุยนำอยู่อาจารย์ก็เลยว่าบอกแล้วเลยย่างขึ้นมาเลยบ่ได้คุยนำเพิ่น เพิ่นก็ว่าหมอทำหมอส่ง
ใส่สั่ง แปลงแม่นบ่ค่ะ
เพิ่นก็พากันยังค่อยว่ากันอยากได้นางรำเด้ว่าซั่นเด้เพิ่นว่า อยากได้นางรำฟ้อนให้กันเบิ่งพุ่นละเพิ่นว่านะเพิ่นว่าอยากได้นางรำ เพิ่นว่าอยากได้นางรำเลยถามตัวดีกันนั่นล่ะ
เพิ่นโปรดภัยว่าเจ้าค่ะ
เพิ่นก็บอกมาว่าอยู่ นี่เพิ่นเขียนไว้ให้
เพิ่นเขียนไว้ให้อยู่ที่บอกปู่
เพิ่นเขียนไว้
ตัวใดจะเว้าให้ได้ยินนำแม่เด้อ
ค่ะค่ะค่ะบ่ได้เว้า
เพิ่นเว้า
บ่ไหวเว้าว่า
คุณแม่เว้าสู่ฟังครับ เป็นตัวใดครับ
เขียนไว้ให้ตัวใด
คุณแม่เว้าดังๆรู้เพิ่นให้ตัวใดแม่
ให้เว้า มาเบิ่งเอาว่าซั่น แม่นล็อกนี่แม่นบ่เจ้าค่ะ
แม่นล็อกนั่นล่ะ
ขอถ่ายรถนะปู
อ๋อบ่เว้าก็ไม่ผมเบิ่งนำเด้อ
จ้าจ้า
ล็อกนั่น
บ่ยากแล้วก็ส่ง
ล็อกนั่นหอแดง
ล็อกนี่หอแดง
มีสองล็อก เบิ่งเด้อ
ไม่เว้ากับทรงไม่เบิ่งนั่นได้
เพราะว่าเพิ่น
จงไปคือเก่าให้ไม่หวงไม่หวง
กำลังสร้างเนาะ
รับรองว่าบ่หวง
กำลังสร้างกำลังแปลงเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาเด้อครับ
ผู้ใดมีใจศรัทธาที่ร่วมสร้างกัน
อยู่วัดป่าพานาให้
บ่ได้สนได้ลาภอยากศรัทธาเนาะ ในสาย
การผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาเบิ่ง
อันนี้เป็นวาสนา
รูพญานาค
เชิญมาร่วมบุญกันคือกันนี่ค่ะเพราะว่าเพิ่นก็ต้องมา
ขอบารมีขอโชคลาภ
เพราะว่าเพิ่นมาเพิ่นก็ต้องมา
สายพญานาคมีโชคมีลาภสุขูสุขคนมาสั่นเพิ่นว่า
ขอให้ ญาตัวกันเท่านั้นล่ะ
เอามีให้มีสัจจะ
จ้าว่ามีสัจจะก็มีสัจจะก็มีโซ่แต่ว่ามีสัจจะก็บัดนี้
เอา
ผู้มีโซ่
เพิ่นเขียนให้ไว้ซั่นล่ะ
อยู่นี่นะ
นี่บอกค่ะล็อก
ที่เพิ่น
ล็อกกันแล้วเพิ่นขีด
ที่เพิ่นส่งไว้
ล็อกปวกอยู่ทางนี้
ต้องล็อก
อ๋อ
เพิ่นมาวงนี่
ล็อกแรกค่ะของปู
ล็อกปวกแดงหอแดง
ล็อกห้า
ล็อกนั่นละล็อกนั่นหั่น
ดูเอาเลยนะคะท่านผู้ชม
สองล็อกเนาะ
เพิ่นว่าบ่ให้เว้าปานใดก็ยังสิเว้าอยู่
ให้ดูเอาไม่ต้องออกเสียง
เด้มาทั้งที่
เพิ่นบ่ให้ประกาศนะครับเบิ่งเอาถ้าฟังผมสิว่าในจักหน่อยเพราะว่าผมซื้อมา500นึงโทรศัพท์ก็ได้
อ้าวสายโชคเนาะ
สายโชคสายโชค
เห็นไหมคะท่านผู้ชม ชัดไหมคะ
มันได้ก็ได้
ดูเอาเลยนะคะ
FC
ก็ได้ร่วมกัน
แคปภาพได้เลยค่ะ
ครับ
เอามัน
มาทั้งที่ก็ได้เกมา
ไม่
เดี๋ยวเบิ่งกันไปเรื่อย
เพิ่นเปิดให้ดอก
เพิ่นว่าบ่ต้องเว้า
สี บูรณะวัดใหม่
ฟังทางนี้ก็สิเป็นอัน
ก็สิมีโชคมีลาภ
สิเป็นเพิ่นส่งเนาะแม่นบ่ค่ะแม่ทางนี้เป็นอยู่ศาลปูเนาะ
ทางนี้
ทางนี้อยู่ศาลปูอนันตนาคราช อยู่ในล็อกนี้ก็คือเป็นของที่เพิ่นมาส่งอยู่
พญานาคเพิ่นมาส่ง
ค่ะ มาส่งเอาอยู่ที่รูพญานาค
เพิ่นขึ้นมาเป็นรู
ค่ะ
เป็นของปูนาโค
โอ้ปูหน้าโค
ปูนาโค
โอ้ปูหน้าโค
ๆมันเลี้ยวไปเห็น
เดี๋ยวค่อยนี่ไป
เห็นไปเนาะครับ FC ครับเดี๋ยว FC ผมว่าบ่เห็นว่าซั่น
รูปูนาโค
เห็นเป็นโตบ่คั่น
ครับบ่ครับ
บ่เห็นดอก
บ่เห็นแม่นบ่เห็นแต่มันเป็นหูขึ้นมา
ครับบ่ครับ บ่ชัดก็จะไปเบิ่ง stream หลัง stream เอาเด้อครับเด้อ
มีความสัมผัส
ก็จะหากัน ธรรมดาเนาะ
ได้ฝันหยังบ่ค่ะ
ใส่วิจารณญาณวัดป่าวัดเก่าแก่
บ่ได้สัมผัสที่แต่ละย่านย่านเขาหา
แต่ว่า ครับ
ตอนเสียงเป็นหยังบ่รู้ว่ามีความรู้สึก
ธรรมดาแล้วมันก็คือว่า ในทางพระคน
สองล็อก
กล่าวไป
สองล็อก
มันนิมิต แบบนิมิต
ชัดๆครับโอเคครับแค่นี้ครับ
เขามาผู้โซ่ลาภผู้ว่ามีสัจจะก็บ่ได้ผู้บ่ ผู้มีสัจจะ เพิ่นก็จังค่อยให้เนาะ เพราะว่าคันนาคคือสีทุกชื่อคือคำชะโนดนั่นล่ะ คือผู้ บ่ถือ
ผู้ผิดผู้ผิด ผู้มีวาสนาต่อกัน
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวจังไดเดี๋ยวผม
แต่อดีตชาติ
เปิดดู
มันแล้วแต่โชคมันเนาะ
ยังว่าพี่
เอาแต่เฮ็ดบุญนำเนาะได้มากก็เฮ็ดบุญนำเงินตัวนี้มันเป็นเงินทิพย์เงินก็โชค เพิ่นก็ยับเข้ามาใกล้แล้วเนาะผู้ปกขาวเนาะ
อย่างน้อยก็มาลงวัดเฮาเลย
บอกว่าอย่าเพิ่นสิมาลงนายบ่จังหน่อยก็ย้อนเข้ามาเรื่อยย้อนเข้ามาเรื่อยเนาะ
เรามาห้องกันเขากับอันนี้ว่าติ
เอาไปมาอยู่บ่ได้มานะให้